ครับผมนะฮะมาเมืองยองอ่าก็พยายามหาที่แต่ว่า ที่สำคัญสำคัญเบียงเมืองยองนะครับผมตรงนี้ก็จะพามาชมอีกที่หนึ่งนะครับผมเบียงเมืองยอง อันนี้ที่เห็นเรียกว่า เขาว่าหอหอเทวดาเมืองก่อนเขาว่าหอเทวดาเมืองเหรอ
เทวดาเมือง เทวดาเมือง
หอหอเทวดาเมืองนะครับผมก็ อันนี้เราเป็นหุ่นยังมันจะปอคำแดงก่อน จะเป็นอย่างนี้ เป็นเป็น ครับผมตรงนี้ อ๋อตรงนี้คล้ายๆหอหอเทวดาเมืองนะฮะเขาทำรูปรูปปั้นสักการะนะฮะขี่ม้า แล้วก็ ตรงนี้ก็ถือว่าเป็น ถ้าว่าเป็นกลางเมืองก่อนเนาะแต่ไม่เก่าแล้วกันคือ
สมัยเก่า
อ๋อ
เก่าเก่า
แต่ไม่เก่าๆเนาะ ครับผมอ๋อเดี๋ยวดู ดูข้อความภาษา ครับผมตรงนี้ก็ถือว่าเป็นสถานที่อีกหนึ่งอีกหนึ่งที่ของเวียงเมืองยองนะครับผมน้อยน้อยนักที่จะได้รู้นะตรงนี้เรียกว่าเทวดาเมืองเขามีหนึ่งปีในเลงเมืองหนึ่งครั้งเหรอ ฮะ
เออ
ฮะ
ปีไหนหนึ่งบอกเดือนสิบสองแห่มันเรื่องนี้นะ
สิ่งไหน หนึ่งสอง จะเล่งที่นี่กะตึงเมืองมาจูที่นี่กะ
ตึงเมืองอ่ะตึงเมืองมาจูนี่หมดหมด
อ๋อตึงเมืองมาจูที่นี่เนาะ แล้วเดี๋ยวนี้ เดินเดินไหนเดินไหนก็
เดือนสิบสองแห่หมด
เดินสิบสองแห่ง
ออกว่าช้าแล้วก็ ออกว่าแล้ว
ครับผมตัวนี้ก็เรียกว่าหอเทวดาเวียงเมืองยองนะครับผม ก็เรียกว่าเป็นจุด ศูนย์กลางหอเทวดาของชาวเวียงเวียงเมืองยองก็ว่าได้นะครับผมเพราะว่าเป็นหอเทวดาเมืองหอใหญ่นะฮะหอกลางเมือง อันนี้เห็ดมาหลายปีแล้วกะเจน
โอ้
เจน
โอ้ปานปีอ่ะตั้งแต่เมืองยองมี
แต่แต่เมืองยองมีก็ตั้งมากำเนียเนาะ
สั่งมา
ถ้าตั้งมากำเนียก็มันก็มาก็ อ๋อกับสืบกับสืบมาเนาะ อ๋อหนึ่งปีนี่ หนึ่งปีต้องมาเล็งเล็งเมืองที่นี่
ที่เนี่ยเป็นเมืองที่วัดเนี่ย
อ่า
เก็บเงินกันก็มาซื้อ กิน อาหารกินทั้งหมดเลย
แล้วปู่จานเมืองมีไหมมีก็เป็นห้องปู่จานเมืองอะหมอเมืองมีก็มีอะเขาห้องยัง
นี่ จานเป็นของ
หมอเมืองอะ
หัวหน้า
หัวหน้ากะ
หัวหน้าฝ่ายกรรมการ
อ๋อก็ประกาศเมืองอีกแล้วครับป่ะ
โคบักเอิญนั่นโคบักตั้งของเนี่ยมันเป็นกันเนี่ยฝ่าย ฝ่ายอันฮิต
กะ
ฝ่ายฮิตทิศปาเปิงอ่ะ
อ๋อฝ่ายวัฒนธรรมครับว่าฝ่ายเป็นไงฝ่ายวัฒนธรรมนะ
วัฒนธรรม
วัฒนธรรมประจำเมืองครับผมตรงนี้หนึ่งปีหนึ่งครั้งเขาก็จะมาเรียกว่าทำพิธีสักการะบูชานะ เลี้ยงเมืองประจำปีผมไม่เคยเห็นนะครับผมถ้ามีโอกาสจะมาถ่ายทำให้ดูนะฮะแต่ตรงนี้พามาสถานที่ตรงนี้ก่อนนะ
สักการะบูชานะ
ฮะ
สักการะบูชานะ
เอามาสักการะบูชากะ อ๋อครับผม ตรงนี้เรียกว่าหอเทวดาเมืองเวียงเมืองยองนะครับผม ว่า เป็นจุดศูนย์กลางก็ ว่าได้นะครับของเวียงเมืองยองนะฮะ สร้างมาตั้งแต่สมัย สร้างมาสมัยเวียงเมืองยองเขามีเนาะ
เออ
แล้วก็อ๋อ
เมืองยองอยู่
อืมอืมอืมแต่นี่เมืองยองความเจริญนะผมความเจริญก็ลุกล้ำเข้ามานะตรงโน้นก็จะเป็นบ้านเก่าๆอ่าตรงนั้นก็เป็นตึกสร้างใหม่ตรงนี้ใกล้ๆกาดนะฮะ อ่าประตูเสือเมืองอยู่ไหนก็
ประตูเสือเมืองคุณเมืองตรงไหน
อ๋อมิตรนาไก่ไก่ประตูเสือเมืองเนาะ ครับผม
ต้อง
ดูบรรยากาศรอบๆตรงนี้นะฮะหอเทวดาเมืองเมืองยองครับผม
ดู
อันนี้ก็ยังเก่าๆเนี่ยเป็นก็ยัง ก็ยัง
โอ้เก๋า
ก็ยังวะ
โอ้เก๋าโอ้เก๋า
ก็เก่า ครับผมต้นไม้หึงกันเนาะ
ตั้งเนี่ยเนี่ยตัวเนี่ยที่เอาควายมามัดหัว
อ๋อซ่องซ่อง
สอง
อ๋อ
เทวดาเมือง
อ๋อมันนะมันนะมันเดี๋ยวเดี๋ยวมีอะไรเฮ็ดยัง
นี่นะ
หาหลายปีเนาะ
เนี่ยเฮ็ดมาแต่
เอาเอาหมูเอาไก่เอาเป็ดก็เอาวะเอาอย่างเอา
หลายนะ
เอาอย่าง
เฮ็ดข้างนอกเลยเอามา
เฮ็ดตะนอกอ๋อเฮ็ดตะนอกมาแล้วนะ อ่าเขาให้ใบเมืองเรียกเมือง
บอก มีโต๊ะเดี๋ยวมาเฮ็ดนี่นะ
ถูกต้องถูกต้องใบเมืองเรียกเมือง อ่าสมัยเก่านี่มีนะเรียกเมืองสร้างเมืองทุกๆปี ครับผมนี่ก็ส่วนหนึ่งนะฮะ สถานที่เรียกว่าที่สำคัญของเวียงเมืองยองนะผม รัฐฉานพม่านะ หอเทวดาเมือง ขอบคุณครับผม